สวัสดีค่ะ นี่คือ Hardy Podcast โดยสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนค่ะ
H R D I Hardy Podcast.
ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าวันนี้นอกจากโลกจะไร้พรมแดน โดยธรรมชาติเนี่ยค่ะ อากาศก็ไร้พรมแดนเหมือนกัน สิ่งที่ปรากฏชัดในเหตุการณ์สถานการณ์ทั้งประเทศไทย แล้วก็ทั่วโลกวันนี้จะเห็นเลยนะคะว่าอากาศนั้นสามารถเดินทางไหลถึงกันได้โดยไม่มีพรมแดน แน่นอนว่าผลกระทบที่ตามมาก็คือเรื่องสุขภาพ มันสามารถจะแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายอวัยวะต่างๆ ทำให้เกิดโรคเรื้อรังโดยเฉพาะโรคระบบทางเดินหายใจ มะเร็ง ปอด หัวใจหลอดเลือด โอ้สารพัน แน่นอนว่าในส่วนของการที่จะมีการจัดการแก้ไขวันนี้ ทุกคนทุกภาคส่วนมีความตระหนักกันดีค่ะ จึงอยากจะติดตามนะคะว่าในหน่วยงานองค์กรซึ่งมีเป้าหมายในการพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูง และมีการมุ่งเน้นการพัฒนาอาชีพของประชาชนบนฐานความรู้ที่เหมาะสมที่สำคัญคือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย นี่คืออีกหนึ่งเป้าหมายในภารกิจของสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนหรือสวพส.ค่ะวันนี้เราจะติดตามนะคะ เพื่อเป็นความหวังของคนไทยในแต่ละพื้นที่นั้นมีการจัดการอย่างไร เราจะคุยกับทางนักวิจัยนะคะ ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติงานลงพื้นที่ได้เห็นข้อมูลต่างๆ แล้วก็กลับมาช่วยกันแก้ปัญหาดังกล่าว คุณอดิเรก ปัญญาลือ นักวิจัย สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน จะพูดคุยเรื่องนี้ให้เราได้เรียนรู้ วันนี้ค่ะทางสวพส.เองมีแนวทางในการแก้ปัญหาการทำเกษตรบนพื้นที่สูงที่มีการเผาอย่างไรบ้างค่ะ
ในส่วนของการดำเนินงานของสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงนะครับในการเรื่องลดการเผา เราก็มีทั้งงานวิจัยนะครับงานส่งเสริมอยู่หลายภาคส่วนเหมือนกันนะครับที่จะไปลดตรงส่วนนี้นะครับ ซึ่งงานวิจัยหลักๆที่เดิมที่ผมเคยทำมานะครับ ก็จะเป็นการปลูกข้าวโพดนะครับ แล้วก็ลดการเผาลดการเผาโดยวิธีไหนนะคือปกติการปลูกข้าวโพดน่ะทั้งดอยน่ะเขาจะไม่มีรถไถไปเตรียมดินนะครับ
ค่ะ
เขาจะทำให้ที่ดินให้ปลูกข้าวโพดง่ายๆ ก็ต้องเผาอย่างเดียวนะครับ
อืม
ก็ก็จะเป็นที่มาว่าเออปลูกข้าวโพดแล้วที่ผ่านมาไปจำเลยว่าปลูกข้าวโพดแล้วมีการเผาแล้วงานงานวิจัยของสถาบันพื้นที่สูงแล้วทำยังไง
ค่ะ
ให้ปลูกข้าวโพดได้นะครับ แล้วก็ ลดการเผาก็มีงานวิจัยเรื่องการปลูกข้าวโพดเหลื่อมในพืชพืชตระกูลถั่วหรือการปลูกข้าวโพดแซมด้วยพืชตระกูลถั่วนะครับ ซึ่งการปลูกข้าวโพดแซมด้วยพืชตระกูลถั่วเนี่ยเราปลูกข้าวโพดเสร็จใกล้ๆเก็บเกี่ยวเราจะปลูกถั่วเข้าไปซึ่งถ้าเราเก็บข้าวโพดเสร็จนะครับ เราจะปลูกถั่วซึ่งถั่วเนี่ยจะช่วยคุมดินในช่วงที่เก็บข้าวโพดเสร็จมันก็ทำให้หญ้าขึ้นไม่มากแล้วก็เศษข้าวโพดในในแปลงก็จะทำให้มีการย่อยสลายไวขึ้นแล้วก็เศษวัชพืชเศษอะไรต่างๆในแปลงมันก็จะลดลดน้อยลงก็ไม่จำเป็นต้องเผาในในฤดูกาลต่อไปนะครับเราไม่ใช่มีการส่งเสริมเรื่องข้าวโพดอย่างเดียวนะครับเรามีการปรับระบบอาชีพนะครับซึ่งที่ผ่านมาน่ะเกษตรกรน่ะที่ปลูกข้าวโพดก็คือไม่มีอาชีพทางเลือกการส่งเสริมของสถาบันเนี่ยก็จะเป็นการส่งเสริมอาชีพทางเลือกนะครับเช่นปลูกผักในโรงเรือนเลี้ยงสัตว์หรือว่าการปลูกส่งเสริมไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับซึ่งเหล่านี้เป็นการบูรณาการองค์ความรู้หลายๆภาคส่วนในการลดปัญหาการปลูกข้าวโพดซึ่งการส่งเสริมหลายๆภาคส่วนเนี่ยคือเดิมนะครับการปลูกข้าวโพดเนี่ยเราจะใช้พื้นที่เยอะๆกว่าจะได้กำไร ออกมาส่วนหนึ่งแต่ว่าทางสถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาพื้นที่สูงเนี่ยก็จะมีการส่งเสริมให้กับเกษตรกรในการใช้พื้นที่น้อยได้ผลตอบแทนเยอะก็จะเป็นการ
ค่ะ
ลดพื้นที่การปลูกข้าวโพดได้บางส่วนนะครับ
ค่ะ นี่ก็ตรงประเด็นตรงที่สังคมจะมองว่าการปลูกข้าวโพดคือปัญหาหนึ่งของการเผานะคะ ค่ะวันนี้ในส่วนของการทำงานมีการปลูกถั่วแซมเข้าไปกับข้าวโพดแล้ว ได้มีการดำเนินงานจากงานวิจัยตรงนี้ และมีการนำไปปรับใช้ในพื้นที่ใดบ้างแล้วคะ
ที่ผ่านมาเรามีตัวพื้นที่ตัวอย่างนะครับอย่างเช่นหลักๆที่เชียงใหม่ก็จะเป็นที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงปางแดงในกับหลงขอดนะครับซึ่งสองพื้นที่เนี่ยเดิมน่ะปลูกข้าวโพด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมีทางสถาบันเข้าไปดำเนินงานเนี่ยเราจะมีนโยบายทำยังไงให้ข้าวโพดลดลงนะครับเราก็ดำเนินการร่วมกับนักส่งเสริมคือเราจะปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นเข้าไปแล้วก็มีการปลูกข้าวโพดแล้วก็แซมด้วยถั่วเข้าไปนะครับซึ่ง เราจะใช้วิธีเนี่ยในการลดการปลูกข้าวโพดนะครับ พอระยะเวลาผ่านไปผ่านไปไม้ผลมันโตขึ้นชาวบ้านก็ไม่จำเป็นต้องปลูกข้าวโพดหรือหรือไม่จำเป็นที่จะต้องต้องเผานะครับก็จะมีอาชีพทางเลือกคือไม้ผลแล้วก็เข้าไปในส่วนของการปลูกผักในโรงเรือนเลี้ยงสัตว์นะครับปลูกพวกไม้ผลชนิดต่างๆนะครับก็จะเป็นอาชีพให้กับเกษตรกรในแต่ละปีซึ่งในการส่งเสริมน่ะเราก็ต้องคำนึงถึงรายได้ที่เขาจะได้ตลอดทั้งปีเนี่ยเป็นอาชีพรายเดือนนะครับรายปีหรือว่ารายหกเดือนเนี่ยครับมันก็จะต้องวางแผนให้ระยะยาวตรงนี้ด้วย
ค่ะ พูดถึงรายได้ สามารถที่จะทดแทนกับการเลิกปลูกข้าวโพดไปได้ไหมคะ จากการส่งเสริมในเรื่องของไม้ยืนต้นค่ะ
จากการวิจัยนะครับในพื้นที่หนึ่งไร่ของการปลูกข้าวโพดนะปกติเขาจะได้กำไรอยู่ประมาณ สามถึงสี่ พัน ถ้าเรามีการส่งเสริมระบบปลูกไม้ผลร่วมด้วยหรือว่าช่วงที่ไม้ผลก็ยังเติบโตได้ไม่ดีก็อาจจะปลูกข้าวโพดแซมเข้าไปด้วยซึ่งมีการส่งเสริมปลูกไม้ผลมีการปลูกผักในโรงเรือนเนี่ยจะพบว่าทั้งระบบนะปีหนึ่งเราจะได้ประมาณเกือบแสน
อ๋ อค่ะอืม
ใช่ครับ จากผลงานวิจัยนะครับ ประมาณเก้าหมื่น
ค่ะ
กว่าบาทจนถึงแสน แสนต้นๆนะครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าการปลูกไม้ผลก็ได้ผลได้รายได้
ครับ
ที่ไม่น้อยไปกว่าข้าวโพดเลยนะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการจัดการนะคะ เพื่อที่จะลดการเผา มีการปลูกพืชไม้ผลทดแทนได้นะคะ ค่ะ ก็อยากจะถามถึงรูปแบบดังกล่าวนะคะ ว่ามัน มันมีความแตกต่างจากเดิมรูปแบบวิธีการที่ชาวบ้านเคยปลูกแตกต่างกันมากน้อยไหมคะ
ในการส่งเสริมนะครับ คือแต่ละบริบทพื้นที่เนาะ บริบทเชียงใหม่นะครับ บริบทน่านนะครับ ที่ผมไปส่งเสริม และบริบทอย่างโซนแม่ฮ่องสอนเนี่ย นี่เขาก็ปลูกข้าวโพดเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งในการส่งเสริมในการลดพื้นที่ปลูกข้าวโพดเนี่ย มันก็ต้องมีการวิเคราะห์พื้นที่ก่อน อย่างถ้าเราจะไปส่งเสริมไม้ผลตัวเนี้ย หรือว่าส่งเสริมผักในโรงเรือนตัวเนี้ย มันมีตลาดหรือเปล่า มีมีการบริโภคในพื้นที่หรือเปล่านะครับ
อืม
อาจจะต้องให้นักไม้ผล นักพืชผักว่าพืชตัวเนี้ยระดับความสูงเท่านี้สามารถปลูกได้หรือเปล่า และให้สามารถให้ผลผลิตและก็สามารถจำหน่ายในพื้นที่ได้หรือเปล่าเนี่ยครับ
อืมค่ะ
มันต้องมีการวิเคราะห์หลายหลายภาคส่วนบูรณาการงานร่วมกันนะ
ค่ะ ก็เพื่อที่พี่น้องเกษตรกรบนพื้นที่สูงก็จะได้อยู่ดีกินดีมีความสุขนะคะ
ครับ
ในวิถีที่ทางสถาบันวิจัยพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชนได้เข้าไปแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือ ก็ต้องมีข้อมูลนะคะ ค่ะ หากว่าจะพูดถึงในพื้นที่ของสวพสที่ดูแลด้วยองค์ความรู้จากงานวิจัยที่จะช่วยลดการเผาลดการปลูกข้าวโพดด้วยวิธีการในการปลูกถั่วแซมเข้าไป ได้มีการขยายองค์ความรู้ดังกล่าวไปสู่พื้นที่ที่นอกเหนือจากการดูแลของสวพสบ้างไหมคะ
คือเดี๋ยวผมขอให้ให้ข้อมูลก่อนในส่วนของเรื่องการเผาพื้นที่เกษตรเนี่ยข้าวโพดโอเคเราก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าโซนแม่ฮ่องสอนเป็นพวกข้าวไร่ที่เขาหมุนเวียนรอบประมาณห้าปีเจ็ดปีเขาจะเผาเหมือนกันเวลาเขาจะตัดต้นไม้แล้วก็เผา อันนี้ก็มหาศาลเหมือนกันนะครับควันเผาแต่ละทีนะครับ ซึ่งองค์ความรู้เนี่ยที่เราได้ขยายเนี่ยนอกจากการปลูกข้าวโพดแซมด้วยพืชตระกูลถั่วก็จะมีองค์ความรู้เรื่องการลดรอบการปลูกข้าวไร่โดยการปลูกหมุนเวียนกับพืชตระกูลถั่วนะครับ ซึ่งองค์ความรู้เนี่ยก็ได้มีการขยายให้กับที่น่านนะครับ
ค่ะพูดถึงพื้นที่จังหวัดน่าน
ครับ
โอ้ปีนี้จุดฮอตสปอตมาแรงมากเลยนะคะ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่สวพสเข้าไปเอาองค์ความรู้ดังกล่าวไปช่วยเหลือใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อืม เสียงตอบรับจากชาวบ้านที่ได้นำองค์ความรู้ที่สวพสไปมอบให้เพื่อช่วยกันลดการเผา มีปฏิกิริยาเป็นไปในทางบวกไหมคะ
ที่ผ่านมาเนาะเรื่องลดพื้นที่การเผานะครับ ซึ่งปฏิกิริยาแรกๆเนี่ยชาวบ้านก็ยัง เอ๊ะมันมันจะเป็นไปได้ไหมเงี้ยครับ ก็มันก็ต้องมีการทดสอบเนาะแล้วก็ติดตามให้อย่างใกล้ชิดนะครับ มันจะได้ผลประมาณสัก สองถึงสาม ปีนะครับปีแรกอาจจะไม่ได้ผลเท่าไหร่
อืม
อย่างไม้ผลเนี่ยเราไปปลูกทดแทนข้าวโพดเนี่ย สามปีแรกเขายังไม่ไม่ให้ผลผลิตนะครับมันจะได้ให้ให้ผลผลิตตั้งแต่ปีที่สามเป็นต้นไป
ค่ะ
แล้วช่วง หนึ่งถึงสาม ปีเราก็ต้องมีการจัดการว่าทำยังไงให้เขามีรายได้ขึ้นมานะครับก็แน่นอนครับปีแรกชาวบ้านก็ก็ยังไม่ค่อยรับเท่าไหร่แต่ว่าสามปีขึ้นไปเนี่ยชาวบ้านก็เริ่มเห็นภาพว่าเราทำน้อยแล้วได้มาก ดีกว่าทำมากแล้วได้น้อย
ค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่ คิดว่าทางเจ้าหน้าที่สวพสเอง ต้องใช้ความสามารถความพยายามที่จะเข้าถึงพื้นที่แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นนะคะว่าสิ่งที่เรามอบองค์ความรู้ไปนั้นเป้าหมายจริงๆก็คือเราต้องการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในขณะเดียวกันก็คือการดูแลเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในสิ่งที่เชื่อว่าเมื่อเกิดผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์อย่างเช่นว่าสามปีจึงจะเห็นผลมาถึงวันนี้ค่ะทางคุณอดิเรกเองมีตัวอย่างของผลสำเร็จหรืองานวิจัยที่เราได้เก็บข้อมูลถึงระบบการลดการเผาที่ผ่านมาว่าทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับชุมชนบนพื้นที่สูงที่ดีขึ้นส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่าอย่างไรบ้างค่ะ
ส่วนของการเก็บข้อมูลเรื่องผลของการปรับระบบเกษตรของปีที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสศึกษาสองปีนะครับเรื่องการปรับระบบ ผมขอยกตัวอย่างพื้นที่สักสองพื้นที่ใกล้ๆแล้วกันคืออย่างที่ห้วยเป้ากับปางแดงในเอามันใกล้กันบริบทคือปลูกข้าวโพดเหมือนกันครับทางสถาบันไปส่งเสริมตั้งแต่ปีห้าหกนะครับเดิมชาวบ้านก็มีการปลูกข้าวโพดประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ก็มีฮอตสปอตอะไรเยอะเต็มไปหมดนะครับพอหลังจากนั้นประมาณปีหกสิบ หกสิบเอ็ดนะ ทางสถาบันก็เริ่มมีการส่งเสริมพวกการปรับระบบเกษตรซึ่งลดพื้นที่การปลูกข้าวโพดเป็นปลูกปลูกไม้ผลนะครับมีการส่งเสริมการปลูกผักในโรงเรือนนะครับทำเมลอนนะครับในการปลูกสวรสปลูกพื้นที่น้อยแล้วได้ได้ผลตอบแทนเยอะนะครับ จากปีที่ผ่านมามันประมาณปีหกสี่ หกห้าเนาะจุดฮอตสปอตแทบจะไม่มีเลยนะครับในสองพื้นที่นี้นะครับคือ
อืม
มันเป็นผลจากการปรับระบบเกษตรของของสถาบันนะครับก็ที่เห็นตัวเลขที่ชัดเจนนะครับสามารถไปดูมันมันมีข้อมูลของสถาบันอยู่สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์เรื่องจุดฮอตสปอตของสถาบันได้นะครับ
ค่ะ พิสูจน์ได้นะคะว่า เมื่อนำระบบดังกล่าวเข้าไปใช้ในพื้นที่ต่างๆนั้นจุดฮอตสปอตลดลงนั่นหมายถึงว่าการเผาลดลงแน่นอนนะคะว่าการปรับระบบดังกล่าวนั้น ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยพูดถึงภาพรวมสรุปโดยย่อเลยว่าในการปรับระบบขององค์ความรู้ที่สวพสได้ทำการวิจัยเพื่อลดการเผาด้วยการจัดการระบบเกษตรบนพื้นที่สูงเป็นอย่างไรคะ
คืออย่างแรกก่อนในในการที่เราจะพูดถึงในการไปปรับให้เกษตรกรจากเดิมไปเป็นวิธีใหม่นะอันดับแรกที่ต้องพูดถึงให้กับเกษตรกรคือเรื่องรายได้นะครับ รายได้มันจะต้องใกล้เคียงหรือว่าต้องมากกว่าเดิม ถ้าเราว่าควรจะปรับจากเดิมไปเป็นอันใหม่เนี่ยแล้วรายได้ไม่ไม่เพิ่มนะ มันมันก็จะไม่ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ ในการจะปรับระบบเกษตรมีการศึกษาข้อมูลต่างๆ ทั้งรายได้ทั้งความเหมาะสมของพืชนะครับตลาดนะครับมันก็ต้องบูรณาการองค์ความรู้หลายๆภาคส่วนเข้าไปด้วยกัน ซึ่งในส่วนของผมที่ทำงานงานพืชไร่เองอ่ะผมไม่สามารถที่จะไปปรับระบบให้กับเกษตรกรได้ ดังนั้นมันต้องมีการบูรณาการหลายภาคส่วนทั้งองค์ความรู้ไม้ผลพืชผัก หรือว่าการจัดการสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นะครับ ซึ่งจะมันต้องบูรณาการหลายๆ อย่างเพื่อจะให้เกิดผลสำเร็จในการลดการเผาในพื้นที่ได้
คงจะมองเห็นความหวังจากหนึ่งองค์กรที่วันนี้จะช่วยลดปัญหาการเผาและก่อให้เกิดมลภาวะ โดยเฉพาะฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยระบบการเผาการจัดการระบบเกษตรบนพื้นที่สูง โดยคุณอดิเรกปัญญาลือนักวิจัยสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชนค่ะ
การปรับระบบเกษตรก็เป็นแนวทางหนึ่งนะที่สามารถลดการเผาพื้นที่ได้ ก็มีการวิจัยการปรับใช้หลายๆพื้นที่ผลออกมาชัดเจนนะครับ สามารถลดจุดฮอตสปอตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
Hadi Podcast.
Hardy Podcast ยังมีองค์ความรู้ดีๆที่พร้อมแบ่งปันและนำมาฝากกันในโอกาสต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ
Hadi Podcast. สวพส มุ่งหมายให้ชุมชนบนพื้นที่สูง มีความอยู่ดีมีสุข ด้วยการวิจัยและพัฒนา สืบสาน รักษา ต่อยอดงานโครงการหลวง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง